ข้อเจ็ดนะคะ เขาบอกว่าวงจรไฟฟ้า วงจรไฟฟ้าวงจรหนึ่งมีตัวต้านทานหนึ่งโอห์มต่ออนุกรมกับตัวต้านทานสองโอห์มและทั้งหมดต่อแหล่งจ่ายไฟสามโวลต์ ถ้านำโวลต์มิเตอร์ที่มีความต้านทานภายในสองโอห์มนะคะ มาวัดความต่างศักย์ วัดความต่างศักย์ของตัวต้านทานสองโอห์มนี้นะคะ จะโวลต์มิเตอร์นี้จะอ่านค่าความต่างศักย์ไฟฟ้าได้กี่โวลต์นะคะ จากนั้นเราก็มาวาดรูป รูปก็คือตรงนี้นะคะ มันจะวาดตรงไปเป็น อาร์ หนึ่ง แล้วก็ที่แล้วก็ อาร์ สอง สาม เท่ากับหนึ่งโอห์ม หนึ่งโอห์มนี้นะคะ มาจากไหนก็มาจากตรงนี้นะคะ อาร์ สาม อาร์ สอง เท่ากับหนึ่งส่วน R รวมก็จะได้หนึ่งส่วน อาร์ สอง บวกหนึ่ง อาร์ สาม นะคะ ก็จะเท่ากับหนึ่ง R R รวมสองนะคะ แล้วก็หนึ่ง อาร์ สอง ก็จะเป็นสอง สอง อาร์ สาม ก็จะเป็นสอง จากนั้นเท่ากันหมดแล้วก็เป็นสอง ก็ตรงนี้ก็จะเท่ากับหนึ่ง เค โอห์มนะคะ V รวมก็จะเท่ากับ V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  นะคะ ก็จะเท่ากับ V หนึ่งบวก V สอง ก็จะเป็นสามนะคะ ตรงนี้ V V รวม V รวมก็จะเท่ากับสามบวกหนึ่งจุดห้าบวกหนึ่งจุดห้า เพราะว่าหนึ่งโวลต์มิเตอร์อ่านค่าความต่างศักย์ได้ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะคะ หนึ่งจุดห้า บวกหนึ่งจุดห้า เท่ากับสาม